นำแหล้ว
เงินงานการศึกษาควรหาก่อน อย่ารีบร้อนหารักงานจะเสีย หากขาดเงินขาดงานพานขาดเมีย งานไม่เสียเงินคงมีเมียคงมา สวัสดีครับวันนี้วันที่ 7 พฤษภาคม 2565 ผมเขียดนาคารายงานตัวครับ วันนี้ก็ เสร็จภารกิจ ซ่อมรถ เสียรุดนะครับ ก็เสร็จแล้วเหลือแต่ระบบเกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยเราต้อง ทำการ overhaul ใหม่ครับ ไม่ overhaul ก็เปลี่ยนเกียร์ใหม่ครับ ผมรับงานซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่างไฟฟ้ารถยนต์แอร์รถยนต์แล้วก็งานเชื่อมนะครับ ผมให้บริการทั่วประเทศไทยแล้วครับ ท่านไหนมีความประสงค์ที่จะให้เกียรติขาไปช่วย support เรื่องงานซ่อมหรืองานสร้างต่างๆ ก็โทรประสานมาได้ที่เบอร์ 063 804 9497 ครับ